สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเด็กสแกนหุ้น
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้นช่วงนี้ก็หยุดกันไปหลายวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยววันพุธของเราตลาดหลักทรัพย์ก็น่าจะหยุดด้วยครับ
ใช่ครับอาทิตย์นี้นี่ก็หยุดเยอะจริงๆเลยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เด็กสแกนหุ้นมีหุ้นมาวิเคราะห์กันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ทั้งหมดสามตัวครับ
ตัวแรกคือหุ้นอะไรครับ
PROEN ครับ
ความน่าสนใจของหุ้น PROEN คืออะไรครับ
หนึ่งเลยครับ ราคาหุ้นยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นเลยครับ และเส้น อี เอ็ม เอ ก็ยังแผ่บานกันอยู่ครับ I เอ่อ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ และยังไม่ overbought ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกครับ
โดยรวมก็ถือว่าเป็นสัญญาณของเทรนขาขึ้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับจาก indicator ต่างๆก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวนึงที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้แนวรับแนวต้านของหุ้น PROEN อยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่ เก้า บาทครับ แนวต้านอยู่ที่ เก้าจุดหก ครับ
โหก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้หุ้นตัวต่อไปคือหุ้นอะไรครับ
ซี เอ แซด ครับ
เอ๊ะเด็กสแกนหุ้นเคยวิเคราะห์ ซี เอ แซด ไว้หรือเปล่าครับ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
โอ้แต่ความน่าสนใจของหุ้น ซี เอ แซด คืออะไรครับ
เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกครับ อาร์ เอส ไอ เกิน ห้าสิบ และยังไม่ overbought ครับ ราคาหุ้นยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นครับ และเส้น อี เอ็ม เอ ก็ยังยังแผ่กันเป็นขาขึ้นอยู่ครับ แล้วก็วันปิดไปวันล่าสุดก็มี volume เข้าซื้อเยอะพอสมควรครับ
โอ้ก็เหมือนผมสังเกตได้ว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณกลับตัวหรือเปล่าครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากๆทั้งมี indicator ประกอบว่าเป็นเทรนขาขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการกลับตัวจากที่ช่วงก่อน sideway มาอยู่ครับ
เหมือนราคามันปรับลงจากช่วงก่อนมานิดนึงด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างนี้แนวรับแนวต้านของหุ้น ซี เอส อยู่ที่เท่าไหร่มั้งครับ
แนวรับอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับ แนวต้านอยู่ที่ หก บาทครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้หุ้นตัวสุดท้ายที่จะมาวิเคราะห์คือหุ้นอะไรครับ
ติดล้อครับ
เอ๊ะผมเห็นติดล้อนี่ช่วงนี้ก็ราคาปรับขึ้นมาจากช่วงก่อนที่ราคาปรับตัวลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีการปันหปันผลเป็นหุ้น สิบสามต่อหนึ่ง ด้วยครับ
แล้วอย่างนี้ความน่าสนใจของหุ้นติดล้อคืออะไรบ้างครับอธิบายหน่อยครับ
ก็เส้น อี เอ็ม เอ ตัดกันแล้วครับ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัดกับ ห้าสิบ แล้วครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดกันเป็นสีเขียวแล้วครับ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ และยังไม่ overbought ครับ ราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นด้วยครับ
แล้วผมสังเกตว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันใกล้จะแตะกับ สองร้อย วันแล้วหรือเปล่าครับโหก็ดูน่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะครับในการเป็นเทรนขาขึ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้แนวรับแนวต้านของหุ้นติดล้ออยู่ที่เท่าไหร่มั้งครับ
แนวรับอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ครับ
โหก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ
ครับ วันนี้เด็กสแกนหุ้นขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ